พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่ถามหาไม้ gimbal นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนี่เลยเจ้าแม่ไอทีแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Smooth X นะคะ Smooth X เป็นไม้ gimbal ไม้กันสั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่ข้างในแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะแพ็กเกจเขามาดูดีหรูมาก เป็นกล่องแบบนี้มาให้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ พกพาสะดวกมาก ก็จะมีสายชาร์จมาให้1อันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไม้ นี่ ตัวไม้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่มีให้มาคือขาตั้งนั่นเอง นี่ค่ะ ขาตั้ง เดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่อยังไง ขาตั้งนะคะ เรามาดูอันนี้ก่อนค่ะ นี่วิธีหมุนออกนะคะ ก็คือหมุนด้านนี้ที่มี2ขีด นี่เข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็หมุนตรงนี้ที่มันเชื่อมกันอยู่บิดกลับค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ตัวนี้สำหรับตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ ก็สำหรับทำคลิปตั้งบนโต๊ะก็ได้ค่ะแบบนี้ นี่ ขากลางได้นะคะ นี่ แบบนี้
โอเค
ใส่โทรศัพท์เข้าไปค่ะ ลูกเล่นของตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเจ้าแอปมีลูกเล่นให้เยอะมาก ถ่ายรูปสวย ถ่ายวิดีโอสวย และที่สำคัญคือมีแอปที่ตัดต่อให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดในคลิปหลักกันอีกทีนะคะ
Wow!
ตัวนี้เน้นเป็นรีวิวตัวอุปกรณ์นะคะ ก็คือเวลาเปิดนะคะ ก็กดตุ่มนี้ค้างนะคะ นี่ตุ่มนี้ค้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะล็อกแหละ ล็อกการทำงาน เห็นไหมคะ สมูท มีโหมดวิ่งด้วยนะคะ วิ่งได้ เซลฟี่ตัวเองก็ได้ แล้วหรือเป็นไม้เซลฟี่แบบนี้ค่ะ ดึงยืดออกมา เห็นไหม ถ่ายด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ นี้ หรือจะตั้งก็ได้นะคะ แล้วก็วิธีใช้นะคะ มีปุ่มตรงนี้ให้กดอัด record ได้เลย ปุ่มตรงนี้ manual ล็อกหน้าโฟกัสที่บุคคลที่เราถ่ายนะคะ นี่แบบนี้ ตรงนี้เป็นซูมเข้าซูมออกนะคะ ซูมเข้าซูมออก แล้วก็ตัวนี้เป็นดันขึ้นนะคะ ดันขึ้นก็คือจะเป็นแบบนี้ ดันขึ้นตะแคงซ้าย ดันลงตะแคงขวานะคะ นี่ แล้วก็ดันไปทางซ้ายก็จะแพนแบบนี้ แพนไปทางขวาก็แพนไปทางขวานะคะ นี่เลย นี่สะดวกแล้วก็ใช้ง่ายมากๆนะคะ เรียกว่า smooth สุดๆ แบบนี้เลย ใช้งานง่ายนะคะ พกพาสะดวก แล้วก็ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็ม นี่เลยเขาก็จะมี ใบวิธีรับประกันของตัวนี้นะคะ ก็ยิงบาร์โค้ดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยรับประกันนะคะ นี่ Smooth X นะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปชมสินค้าหรือชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ 365 EPD เจ้าแม่ไอทีนะคะ